เจริญสุข สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ เป็นวัน สุดท้ายของการถวายภัตตาหารเพล ซึ่งพวกเราได้ กระทำกันเป็นอันดับมาเป็น10 ปี เป็นการส่งเสริม ให้กำลังกายให้กำลังใจ ต่อพระภิกษุสามเณร ผู้เข้ามาบวช ศึกษาปฏิบัติธรรม ใน พระพุทธศาสนา พระภิกษุสามเณร ญาติโยม ล้วนเป็น พุทธบริษัท เป็นผู้มีส่วนรับผิดชอบต่อความเสื่อมและความเจริญ ของพระพุทธศาสนา พระภิกษุสามเณร มีหน้าที่ ในการศึกษาเล่าเรียน พระไตรปิฎก นำสิ่งที่ศึกษาเล่าเรียนนั้นมาเผยแผ่ ให้ญาติโยมเกิดความรู้ความเข้าใจ การศึกษาจึงมีความสำคัญ ศึกษาในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่คิดเอาเอง ศึกษานำความรู้นั้น มาสู่การปฏิบัติ พระเณรก็ปฏิบัติ นำมา อธิบาย ชี้แจงแสดงให้ญาติโยมเกิดความรู้ความเข้าใจ และเกิดการปฏิบัติ ผลอันเกิดจากการปฏิบัติ คือทำให้ชีวิตดำรงคงอยู่ด้วยความสุขสวัสดิ์ มีความเจริญก้าวหน้า เกิดความสุขทางกายเกิดความสุขทางจิตใจ นั่นเรียกว่าผลของการปฏิบัติ หรือเรียกง่ายๆก็คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ซึ่งจะต้องศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ปฏิบัติจึงจะเกิดผล ฉะนั้นพระเณรมีหน้าที่ในการศึกษา นำมาชี้แจงแสดงให้ญาติโยมเกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วเกิดผลคือความสุขอันเกิดขึ้น ทุกๆฝ่าย การถวายภัตตาหารนี้ นอกจากเป็นการส่งเสริม ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้ว ก็เป็นการปฏิบัติ ในเรื่องของการสละทรัพย์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อตอบแทนเพื่อสนับสนุน บุคคลต่างๆ การสละทรัพย์นั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์อย่างอื่น วัตถุประสงค์ก็เพื่อการขจัดกิเลสคือความโลภ ให้หมดไปจาก จิตใจหรือทุเลาเบาบางลง ฉะนั้นในโอกาสที่ท่านทั้งหลาย ได้มาถวายภัตตาหารกลางวันในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณที่เราเรียกว่าแกงเวียนหรือแกงเวร เวียนกันมาถวายภัตตาหาร เปลี่ยนเวรกันมาถวายภัตตาหาร ในสมัยก่อนการคมนาคม ยากลำบากญาติโยมก็อยู่กันไกลๆ ในพรรษาพระเณรมารวมกันอยู่จำนวนมาก บางครั้งภัตตาหารก็ไม่เพียงพอ ญาติโยมก็ไม่ทิ้งพระทิ้งเณรก็นำภัตตาหารมาถวาย แม้การปัจจุบัน สภาพสังคม ภูมิประเทศมีความเปลี่ยนแปลงไป การคมนาคมสะดวกอาหารอุดมสมบูรณ์ แต่ญาติโยมก็ยัง รำลึกนึกถึง ประเพณีธรรมเนียมเก่าๆอยู่ ก็มาถวายภัตตาหารกัน ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ โยมให้กำลังใจพระเณรพระเณรให้กำลังใจญาติโยม ก็เกิดสิ่งที่ดีงาม จึงขอโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลาย ด้วยความตั้งใจอันงามตั้งใจอันดีนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงเป็นกำลังใจ ทำให้เกิด กำลัง สมาธิเกิดกำลังจิต ให้ท่านเกิดความนึกคิดเกิดสติปัญญามีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา โลโก วินัสตุมันเต วันตรายโย สุขีทีขายุโก พินติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเต วันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพินติโย วิวัต พโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง ทาปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอา ภะลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมา เวนัสัมภสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสัง ตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธา เวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต คาสัพเพ เตพยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัต สัพเพ เตทุนนิมิตาสัพเพ เตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัต สิริวัฏโก ยสวัฏโก ลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏ โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสก สันตุจุปันทวัน อันตรายาภิวินาศจเตชะสาชยเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังโวติจยสวาสตวันสาจะอายุจะชีวสิ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตน มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสธี ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทน สัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต